우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이.
안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO STUDIO วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์สายวายเรื่อง เมื่อลูกชายมหาเศรษฐีหลงรักคนใช้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์สายวายเรื่องแรกของเกาหลีเลยก็ว่าได้ค่ะ เรื่องความหล่อเหลาบอกได้เลยว่าละมุนละไมมาก เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแทจูทายาทคนเดียวของบริษัทมหาเศรษฐีในเกาหลีใต้เขามีเพื่อนสนิทชื่อว่ากุกซึ่งพ่อของเขาให้มาเป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลแทจู ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นซับซ้อนกว่าที่คิด เมื่อฮแยมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศไทยโผล่เข้ามาก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเปลี่ยนแปลงไป เปิดเรื่องมาแทจูก็โดนกลุ่มเพื่อนนักเลงในโรงเรียนตามล่า ด้วยความที่ใบหน้าของเขาหล่อเหลาทำให้มีสาวๆมาติด หนุ่มๆจึงแค้นเขาจึงมาต่อยแทจู แทจูพยายามไม่มีเรื่องกับใคร และแล้วกุกก็มาช่วยเขา พวกเพื่อนนักเลงบอกว่ากุกเป็นขี้ข้าของแทจูทำให้แทจูไม่พอใจจึงต่อยนักเลงคืนทำให้พ่อของเขาโมโหและตบหน้ากุก แทจูเสียใจที่เขาเป็นสาเหตุเพราะเขารู้สึกว่ากุกคือคนที่เขาไว้ใจและสนิทที่สุด พ่อของเขาบอกว่าถ้าแจจูยังก่อเรื่องอีก เขาจะส่งแทจูไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ กุกมาทำแผลให้แทจู แทจูขอโทษที่ทำให้เขาโดนดุ แทจูบ่นว่าเขาทำอะไรก็ผิดตลอดเลย ให้โดนต่อยก็ไม่ได้ กุกเลยบอกให้เขาซ้อมพวกมันไปเลย กุกบอกให้เขาอดทนอย่าบอกให้ใครรู้ว่าพ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐีและเขามีเชื้อราชวงศ์ทำให้แทจูไม่พอใจ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ได้อดทน แต่เขามีความสุขที่มีกุก แทจูมองหน้ากุกและถามว่านายไม่มีความสุขหรอ กุกบอกว่าเขาก็มีความสุขเหมือนกัน แทจูเลยเข้าไปกอดและอ้อนเขาบอกว่าที่รักทำให้กุกรู้สึกแปลกๆ จึงบอกว่าอย่าทำแบบนี้และเผลอทำแทจูตกโซฟา กุกลงมาง้อแทจูเลยจัดการสวมกอดเขาต่อ พวกเขาหยอกล้อเล่นกัน กุกเริ่มหวั่นไหวเมื่อโดนแทจูจับหูเพราะเป็นจุดอ่อนของเขา พวกเขามากินข้าวด้วยกันที่ร้านแห่งหนึ่ง แม่ค้าแซวว่าคนนี้รับคนนี้รุกหรอทำให้พวกเขางง แล้วก็มีไฮเยมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศไทย ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านมาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไป เธอเข้ามาขอเบอร์กุกทำให้แทจูงง เพราะปกติมีแต่สาวๆมาชอบเขา พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง กลางคืนก็นอนด้วยกัน ไปโรงเรียนพวกเขาก็ไปด้วยกัน พวกเขาสนิทกันมาก นักเลงที่เคยต่อยแทจูมาขอโทษเขา และขอเป็นเพื่อน แทจูไปใกล้ชิดกับเพื่อนนักเลงและไปจับหูเขาทำให้กุกรู้สึกหึงลึกๆ จึงไปเอามือออก แทจูถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น กุกจึงบอกว่าเขาไม่ชอบหมอนั่น แทจูบอกว่าตอนนี้เขาต่อยเก่งแล้ว กุกเลยบอกว่างั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบอดี้การ์ดอีกแล้วสิ แทจูงอนที่กุกพูดแบบนั้น กุกก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเบ๊ของแทจูตลอดเวลา ต่อมาพวกเขาก็มายิมด้วยกัน เมื่อกุกถอดเสื้อ แทจูก็พูดกับเขาว่านายนี่หุ่นดีจริงๆ แล้วแทจูก็ดูโทรศัพท์ของกุก ไฮเยมีแชทมาถามว่าทำไมเขาให้เบอร์อื่นกับเธอ กุกจึงบ่นแทจูที่ให้เบอร์เขาไป ฮเยมีเป็นลูกสาวของร้านที่กุกชอบไปกินแม่ของฮเยมีบอกเธอว่าเลิกคิดชอบผู้ชายคนนั้นเถอะเพราะความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่เธอไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้หรอกแม่ของเธอบอกว่าเคมีของพวกเขาเข้ากันเป็นบ้าเลยแทจูกับกุกพวกเขาท้าดวลกันผลัดกันกระโดดใส่กันแทจูจับแผ่นอกของกุกเขาเผลอทำแทจูเจ็บจนแทจูต้องเข้าเฝือกแทจูถามกุกว่าแล้วฉันต้องอาบน้ำยังไงเขาขอให้กุกช่วยอาบน้ำให้แต่กุกไม่อยากทำแล้วฮเยมีก็ชวนเขาไปเที่ยวเขาตอบตกลงแทจูทำฝักบัวหล่นกุกจึงรีบเข้ามาดูเขาถอดเสื้อให้แทจูหัวใจของเขาก็สั่นไหวกุกสระผมให้แทจูท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นใจแต่เขาก็ต้องหักห้ามใจไว้กุกดูแลแทจูเป็นอย่างดีทำให้แทจูนึกถึงแม่แทจูชวนกุกอาบน้ำด้วยกันแทจูถามว่าคุยกับฮเยมีหรือยังกุกจึงบอกว่าคุยแล้วว่าจะไปเจอกันเสาร์นี้แต่แทจูกลับบอกว่าทำไมวางแผนคนเดียวกุกบอกว่าไหนบอกอยากให้เขามีแฟนกุกจึงแกล้งแทจูโดยเช็ดผมให้เขาแรงๆแทจูบอกกุกว่าถ้านายมีแฟนแล้วห้ามละเลยเขานะกุกเลยบอกว่าเขาก็ชอบดูแลแทจูเหมือนกันแทจูจะสอนให้กุกไปเดทแล้วก็มีผู้หญิงมาหาแทจูแทจูจูบกับผู้หญิงคนนั้นโดยกุกมองดูอยู่จากในบ้านก็รู้สึกเศร้าที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ทั้งที่เขาอยากหลับตาเอาไว้และอยากหนีไปอยู่ที่อื่นเช้ามากุกก็ทำอาหารให้แทจูกินแทจูรับบทเป็นนางเทรนเขาอ้อนให้กุกป้อนอาหารให้และบอกว่านายทำอาหารเก่งจังนายเนี่ยนะสเปคฉันเลยทำให้กุกหัวใจพองโตทั้งที่ความจริงแล้วแทจูก็แค่รับบทนางเทรนเท่านั้นแทจูคอมเมนต์ให้กุกว่าฝึกพูดให้เก่งกว่านี้และฝึกชวนผู้หญิงคุยบรรยากาศจะได้ไม่น่าเบื่อแทจูชวนเพื่อนนักเลงมาเป็นเพื่อนนางเทรนให้กุกอีกคนแทจูสอนพวกเขาเกี่ยวกับการจูบระบายความโกรธแต่สองคนนั้นก็ไม่ get กุกเลยถามว่าทำไมไปสนิทกับมันแทจูจึงบอกว่าก็นายบอกว่าอยู่กันสองคนมันน่าเบื่อแล้วแทจูก็จ้องตากุกแล้วค่อยๆเอาใบหน้าของกุกโน้มลงมากุกรู้สึกหวั่นไหวยังบอกไม่ถูกแทจูถามเขาว่าเป็นไงล่ะใจสั่นใช่ไหมความรักเป็นแบบนี้แหละมักจะมาโดยไม่ทันตั้งตัวและรวบรัดแบบนี้ skinship เป็นเรื่องปกตินายไหวใช่ไหมกุกเลยจับหลังแทจูและจ้องตาเขาและถามว่าทำแบบนี้หรอใจนายเต้นแรงไหมล่ะแทจูรับบทนางอ่อยทำให้กุกบอกว่านายเลิกทำแบบนี้สักทีเลิกยั่วฉันสักทีในเมื่อนายเองก็ไม่ชอบฉันแทจูมองตากุกด้วยจิตใจที่หวั่นไหวทำให้พักหลังมาแทจูก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเขาเองที่มีกุกมาเกือบตลอดทั้งชีวิตของเขาเขารู้สึกแปลกๆที่ตอนนี้กุกกำลังจะไปมีชีวิตเป็นของตัวเองขณะที่แทจูกำลังติวหนังสืออยู่กุกก็คอยมองดูอยู่โต๊ะข้างๆแต่แทจูก็บอกให้เขาไปเดทหลังจากที่กุกเดินไปแทจูก็รีบถอดเฝือกออกเพราะเขาแกล้งแขนหักพอกุกไปจริงๆแทจูกลับรู้สึกน้อยใจ กุกมาเดทกับฮเยมีฮเยมีบอกว่าเธอกินเก่งแบบพวกมักแบงเลย กุกเห็นด้วยกับสิ่งที่เธอพูดและแบ่งอาหารให้เธอกินเพิ่มฮเยมีบอกว่าอยากรู้จักกุกให้มากขึ้น และแล้วแทจูก็มากินข้าวร้านที่กุกนั่งอยู่ กุกมองตามแทจูจนฮเยมีถามว่ากุกชอบแทจูหรอ หรือว่าแทจูชอบกุก กุกเลยบอกว่าเขาเป็นแค่บอดี้การ์ดหรือพูดง่ายๆ ก็คือคนใช้กับเจ้านายนั่นแหละ แทจูมองพวกเขาทั้งคู่ ก็เลยโทรชวนเพื่อนนักเลงมากินพาสต้าด้วยกัน แต่เขาปฏิเสธ ส่วนฮเยมีก็สารภาพว่าชอบกุกมาก กุกก็บอกว่าเขาก็อยากชอบเธอเหมือนกัน ขอบคุณนะที่ขอเบอร์เขาก่อน แทจูทนไม่ไหวเดินมาบอกว่านายพูดอะไรของนาย พวกนายทั้งสองคนไม่เหมาะสมกันสักนิดประหลาดทั้งคู่ กุกถามฮเยมีว่าโอเคไหมกับสถานการณ์น่าอึดอัดแบบนี้ฮเยมีบอกว่าเธอรับได้ ระหว่างที่กุกรอส่งแทจูกลับบ้าน กุกก็ถามเรื่องเฝือก แทจูจึงสารภาพว่าเขาโกหก แทจูขึ้นรถไปคนเดียวและบอกให้กุกกลับบ้านเอง แทจูพูดกับกุกว่านายเป็นบอดี้การ์ดคงเจ็บป่วยไม่เป็นใช่ไหม พูดง่ายๆ เราสองคนก็เป็นแค่เจ้านายกับคนใช้ กุกจ้องหน้าแทจูและปิดประตูใส่ แทจูนั่งรถกลับบ้านก็รู้สึกไม่พอใจที่กุกกำลังจะไปมีแฟน และกุกกำลังจะมีชีวิตเป็นตัวของตัวเอง ทั้งที่พวกเขาสองคนสนิทกันมานาน แทจูไม่คุ้นชินที่กุกกำลังจะไปสนิทกับฮเยมี ในขณะที่แทจูนั่งรถอยู่อยู่ดีๆ เขาก็บอกให้คนขับรถกลับรถ ในขณะที่กุกกำลังเดินกลับท่ามกลางอารมณ์ที่อ่อนไหว เขากำลังมองไปที่ทะเลสาบ และแทจูก็มารับเขา และต่อว่าที่เขาเดินจริงๆ แทนที่จะขึ้นแท็กซี่ แทจูเปิดประตูให้กุกกลับมาถึงบ้าน แทจูก็บอกว่าที่เขาทำไปแบบนั้นเพราะโกรธ มันเป็นความรู้สึกโกรธที่แตกต่างจากทุกครั้ง นายเคยรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า พวกเขานอนอยู่ด้วยกันทุกคืน แต่แล้ววันนี้แทจูก็บอกว่ากอดฉันสิเหมือนแม่ของฉัน แล้วแทจูก็ค่อยๆเอื้อมมือมากอดเขา แต่กุกกลับบอกว่าขอร้องละอย่าทำแบบนี้เลย แทจูบอกว่าเขาเศร้า กุกจึงรีบคว้าแทจูมาไว้ในอ้อมกอด พวกเขาทั้งสองคนมาเรียนพละด้วยกัน แทจูไม่ชอบเรียนวิชาพละ กุกก็คอยปลอบใจเขา แล้วฮเยมีก็เดินมาหาพวกเขาทั้งคู่ฮเยมีบอกแทจูว่าวันนี้ห้องแทจูมีแข่งบาสกับห้องเขา แทจูไล่ให้เขาไปหาเพื่อน แต่ฮเยมีบอกว่าเธอไม่มีเพื่อนเลยจริงๆ ในระหว่างที่พวกเขาแข่งกัน กุกก็คอยเป็นบอดี้การ์ดให้แทจูและฮเยมี การแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆ กุกระวังลูกบาสให้ฮเยมี แต่แล้วบาสกลับไปโดนหัวของแทจู แทจูส่งสายตามาหากุกด้วยความเสียใจ กุกถามว่าเขาเจ็บไหม แทจูบอกว่านายเป็นบอดี้การ์ดของฉันนะ แต่นายกลับไปปกป้องฮเยมีโดยไม่คิดเลย กุกบอกว่าเขาคิดว่าลูกบาสจะไปทางนั้นและขอโทษเขา แทจูสับสนว่าทำไมตัวเองถึงโกรธกุกขนาดนั้น ทั้งที่มันเป็นแค่เกม แทจูจับกุกให้นอนลงแล้วนั่งบนตัวเขา แทจูจ้องหน้ากุกด้วยสายตาที่หวั่นไหว กุกถามว่าจะทำตรงนี้เลยเหรอ ค่อยทำที่โรงยิมตอนกลางคืนไม่ดีกว่าเหรอ โอ๊ยจะทำอะไรกันนะทุกคน แอดมินจินตนาการรอไม่ไหวนะ แทจูบอกว่า นายกับฉันอาจรู้สึกเหมือนกันก็ได้ ทุกอย่างมันถึงน่าหงุดหงิดแบบนี้มาเช็คกันดีกว่าว่าพวกเราทั้งคู่รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แทจูค่อยๆโน้มตัวลงไปที่ใบหน้าของกุกและแล้วเขาก็กำลังจะจูบกุกแล้วตอนนั้นเองเพื่อนนักเลงก็เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ฮเยมีเดินผ่านมาเพื่อนนักเลงจึงถามว่าเธอคือผู้หญิงที่กุกชอบใช่ไหมอย่าเพิ่งเดินไปเลยตอนนี้พวกเขากำลังทะเลาะกันอยู่ฮเยมีบอกว่าแทจูนิสัยไม่ดีเพื่อนนักเลงจึงบอกว่าเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันและบอกว่าฮเยมีมีเสน่ห์จังเขาจึงชวนเธอกินขนมส่วนกุกก็ผลักแทจูออกบอกว่าเดี๋ยวมีคนมาเห็นแล้วพวกเขาก็เดินจับมือกันออกไปผ่านหน้าฮเยมีและเพื่อนนักเลงโดยไม่มีการทักทายแทจูนั่งมองกุกทำงานประดิษฐ์ที่เขาชอบแทจูบ่นว่านายนี่ดีจังเลยนะมีสิ่งที่อยากทำกุกเลยถามว่าจะเอาสักรอบไหมล่ะและพวกเขาก็มาดวลกันที่ยิมหลังดวลกันเสร็จแทจูก็บอกว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้นและบอกให้กุกเลิกยั่วโมโหเขาแทจูบอกว่าเขาโกรธมากเวลาเห็นกุกอยู่กับฮเยมีตอนแรกเขาคิดว่าเขาอิจฉาในฐานะเพื่อนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แทจูสารภาพว่าเขาชอบกุกแล้วแทจูก็รีบวิ่งไปกอดกุกด้วยความรักและบอกว่าเขาอยากอยู่กับกุกทั้งวันอยากกอดกุกตลอดเวลาถ้าตอนไหนไม่เห็นกุกเขาก็อยากจะร้องไห้ออกมากุกสลัดมือแทจูออกอย่างไร้เยื่อใยและบอกให้เขาเลิกทำแบบนั้นกุกบอกว่าแทจูแค่เห็นเขาเป็นเหมือนแม่แต่แทจูก็บอกว่าเขาไม่ได้โง่ถึงขนาดแยกแยะความรู้สึกของตัวเองไม่ออกแทจูถามว่าเขารู้สึกยังไงกุกจึงบอกว่าถ้าเขาหายไปคนที่เดือดร้อนก็คือแทจูเพราะแทจูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาแต่กุกอยู่ได้ถ้าไม่มีเขาและกุกยังพูดอีกว่าตอนที่แทจูไปญี่ปุ่น1อาทิตย์มันทำให้เขารู้สึกดีมากเพราะเขารู้สึกเป็นอิสระอย่างบอกไม่ถูกสิ่งที่กุกพูดทำให้แทจูเสียใจเป็นอย่างมากแทจูถูกปฏิเสธความรักเขาจึงบอกให้กุกไปลาออกโดยให้เวลา1เดือนกุกมาหาฮเยมีฮเยมีมอบตุ๊กตาให้กุกเพื่อหวังให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปกุกบอกว่าเขาไม่ได้มีเวลาที่ยากลำบากการดูแลแทจูมันไม่ลำบากเลยฉันชอบดูแลเขาแล้วฮเยมีก็บอกว่าแม่ของเธอคิดถูกเธอก็รู้สึกแต่ไม่อยากยอมรับมันกุกขอโทษเธอเมื่อกุกกลับมาที่บ้านเขาก็ไม่เห็นแทจูแต่สำหรับกุกเขาก็คิดว่าการทะเลาะกับแทจูเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเราก็คืนดีกันกุกเข้ามาเห็นข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเขาจึงวิ่งตามหาแทจูไปจนทั่วก็ไม่พบโทรไปก็ไม่ติดกุกจึงไปตามแอปพลิเคชันติดตามทางโทรศัพท์กุกโทรหาท่านประธานเพราะคิดว่าแทจูถูกลักพาตัวไปเมื่อกุกตามสัญญาณโทรศัพท์มาก็พบแค่โทรศัพท์มือถือเพื่อนนักเลงโทรหากุกให้มาพบเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าเรื่องทุกอย่างจะเลยเถิดขนาดนี้เขาสารภาพว่าเขาเห็นกุกกับแทจูจูบกันที่สวนหลังโรงเรียนเขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องบอกพ่อเขาและประธานบริษัทก็คือพ่อของแทจูกุกรู้ทันทีว่าคนที่เอาตัวแทจูไปก็คือพ่อของเขาเองทำให้กุกหายเป็นห่วงเพื่อนนักเลงบอกเขาว่าแทจูกำลังจะไปอังกฤษกุกขับรถไปตามถนนด้วยหัวใจที่ว้าวุ่นแทจูอยู่กับพ่อที่คฤหาสน์หลังหนึ่งแทจูขอร้องไม่ให้พ่อลงโทษกุกเพราะเขา ชอบกุกฝ่ายเดียว กุกเดินมาหาแทจู กุกเพิ่งรู้ตัวเองว่าเขาเองก็หลงรักแทจูไม่ต่างจากที่แทจูหลงรักเขา กุกโดนบอดี้การ์ดทำร้าย แต่กุกก็สู้เพราะไม่อยากเสียแทจูไป กุกมองเห็นหน้าแทจูเขาก็รู้ตัวทันทีว่ารักแทจูมากแค่ไหน และแทจูเป็นรักแท้ของเขา เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าคนที่รักเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้พบแทจู กุกเดินเข้ามาหาแทจูในบ้าน ท่านประธานให้เขาอธิบายว่าทำไมถึงกล้ามาที่นี่ กุกจึงบอกว่าเขารู้ว่าเขาไม่มีอะไรเลย แต่เขาอยู่กับแทจูทุกวันมา 15 ปี เขาขออนุญาตคุยกับแทจู 5 นาที กุกโดนทำร้ายเพราะแทจู เพราะท่านประธานบอกว่าถ้าแทจูทำผิดเขาจะทำร้ายกุก แทจูทนเห็นกุกโดนทำร้ายไม่ไหวจึงบอกพ่อว่าเขาจะยอมบินไปอังกฤษ แต่ขอไปอยู่กับกุก1วันแล้วเขาจะกลับมา แทจูทำแผลให้กุก คอยเป่าแผลให้เขา แทจูเสียใจที่มีเวลาน้อยนิดอยู่กับเขา กุกจับมือแทจูแล้วเดินไปบนเตียงด้วยกัน พวกเขากอดกัน กุกบอกว่าเขาอยากกอดแทจู อยากอยู่กับแทจูตลอดเวลา ฉันชอบนายนะ แล้วพวกเขาก็นอนมองตากัน กุกอวยพรให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ กุกค่อยๆดึงตัวแทจูลงมา แทจูถามกุกว่าทำไมไม่รับรักเขาตั้งแต่เขาจูบกุกครั้งแรก ในขณะที่แทจูกำลังจะไป กุกก็ได้แต่นอนร้องไห้อยู่บนเตียง เพราะเขาใจไม่แข็งพอที่จะมองแทจูเดินจากไป กุกเศร้าจนสุดหัวใจ ส่วนแทจูก็เศร้าไม่แพ้กัน ผ่านมา3 ปี กุกกำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่น เขามาหาฮเยมีและแม่ของเธอ เพื่อนนักเลงมาหาฮเยมี เขาเอาของขวัญมาให้เธอ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังคบกัน กุกกับแทจูจากกัน3 ปีแล้ว แทจูยังไม่เคยกลับมาสักครั้ง กุกเลยกำลังจะไปญี่ปุ่นเพื่อลืมเขา กุกมานั่งอยู่ริมสระก็มีเสียงชายคนนึงพูดว่านายปิด GPS นะ เขาหันไปก็เห็นว่าเป็นแทจู แทจูถามเขาว่าทำไมต้องทำหน้าเศร้าเหมือนมีคนตายเลย และชมเขาว่านายหล่อขึ้นนะ แทจูบอกให้กุกพาไปกินร้านต็อกโบกีที่อร่อยๆ และแล้วแทจูก็ค่อยๆสัมผัสที่หูของกุกเบาๆ กุกจับที่หัวของเขาและจัดการจูบแทจูด้วยความรัก พวกเขายิ้มให้กันและจูบกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางความรักที่อิ่มเอมใจของพวกเขา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเมื่อลูกชายมหาเศรษฐีหลงรักคนใช้ ถ้าใครชอบซีรีส์สายวายก็คอมเมนต์บอกเกียวโตได้นะคะ เดี๋ยวเกียวโตจะหามาให้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound.